ท่านที่เกิดในวันศุกร์กับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับจูดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่3นะครับถึงวันอาทิตย์ที่9นะครับ ข้อดีของสัปดาห์นี้คือถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ร้อนกังวลใจนะครับบอกว่าสัปดาห์นี้ ทางแก้ทางออกไวนะฮะปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังคาใจมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อน มันมีช่องทางในการแก้แล้วก็คลี่คลายนะครับ สัปดาห์นี้หลักๆเลยคือ ค่าใช้จ่ายขนาดนี้เลยนะฮะ ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับค่าใช้จ่ายที่ทั้งจำเป็นนะฮะแล้วก็จริงๆไม่จำเป็นเนี่ยมันก็มีไม่มากเพราะว่าคนเกิดวันศุกร์พอจะรู้แล้วว่าอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้เพียงแต่ว่าไฟบังคับที่จำเป็นต้อง ควักต้องจ่ายต้องหมุนเนี่ย มันมาพอสมควรนะครับเหมือนทำให้เราสะอึกได้เหมือนกันนะฮะทำให้เราสะดุ้งนะฮะหรืออึ้งได้นะครับ ฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงนะฮะใน รายจ่ายนะครับจริงๆถ้าคุณรอดพ้นนะครับ วิกฤตในช่วงเดือน2เดือนนี้ในเรื่องของเงินทองนะฮะคุณอยู่รอดได้ยาวๆนะ ฉะนั้นก็ให้เตือน อารมณ์มานิดหนึ่งว่า อะไรที่ยังไม่จำเป็นนะฮะคุณเบรกไปก่อนชะลอไว้ก่อน เพราะว่าบางทีมันมีหนี้สินนะฮะที่ค้างคาอยู่ แล้วก็เผลอๆมีหนี้ใหม่นะครับ ที่ผสมลงเข้ามาในช่วงเดือน2เดือนนี้ด้วย ผมก็เลยเตือนว่าเรื่องของเรื่องแรกที่ต้องโฟกัสดีๆหรือว่าต้องระวังดีๆคือเรื่องของ เงินทองนะครับสำคัญนะ แล้วก็ระยะนี้นะครับมุมดาวหลายดวงยังโคจรอยู่ในมุมที่เกิดปัญหา แสดงว่ามันจะมีปัญหาจุกจิกเสมอนะครับคุณจะเจอ เรื่องของปัญหาจะหยิบจะจับจะทำจะเดินทางจะเคลียร์จะคิดนะฮะมันมีอุปสรรคก่อนเสมอเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับในช่วงสัปดาห์นี้ ฉะนั้นผมถึงบอกว่าโอเคคุณ แก้ไขหรือประคองสถานการณ์ประคองชีวิตไปก่อนนะครับให้รอดวันต่อวันก่อนก็พอแล้วนะครับเพราะว่าปัจจัยในการเปลี่ยนแปลง ในปัญหาของวันต่อวันนะครับมันมีบางทีเราเห็นปัญหาของวันเนี้ยที่มันปวดหัวเยอะ อยู่ๆวันสองวันถัดไปมันคลี่คลายหรือมันมีทางออกเฉยเลยนะครับ ฉะนั้นอย่าเพิ่งมองว่าปัญหานี้มันแก้ยาก เราเอาชีวิตรอด วันต่อวันจันทร์จบและวันอังคารต่อวันศุกร์แป๊บเดียวนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวก็คลี่คลายผ่อนคลาย แสดงว่าช่วงนี้นะฮะคนเกิดวันศุกร์ต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้า รูปหน้าปากจมูกไปก่อน ทางแก้ทางออกมันมีเสมอนะครับ ให้สบายใจตรงที่ทางแก้ทางออกหรือว่าวิธีแก้ปัญหาเนี่ยมันมีเสมอ มันก็เลยไม่ต้องห่วงนะฮะ มันมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจคาใจหรือทุกข์วิตกกังวลใจ มันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานี่คือจุดเด่นนะครับคือตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับ นี่คือเป็นไฮไลท์เลย คือถ้าเราแบบผมมองว่าคุณจะมี ปัญหาหลากหลายเรื่องนะฮะที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือจนถึงสัปดาห์นี้ แต่ข้อดีคือมันมีทางออกแบบ ฉิวเฉียดบ้างหรือเข้าทางออกแบบทันเวลานะฮะรอดปลอดภัยนะครับมันก็ดีตรงนี้นะฮะ ประการต่อมาครับพื้นดวงนะครับมันมีโชคฟุกๆนะ ไม่ใช่ว่าต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าเป็นลอตเตอรี่อย่างเดียว อย่างที่บอกว่ามันเป็นโชคจากการรอดพ้นวิกฤตก็เป็นโชค คนช่วยเหลือก็คือโชค มีคนมอบของขวัญของพิเศษหรือว่าให้อะไรบางอย่างที่เราพึงพอใจหรือได้ไปเที่ยวไหนที่เราสบายใจอยากไป อะไรก็ตามนะครับก็สำเร็จนะครับมันก็คือโชคนะครับ แสดงว่าภาพรวมนะฮะ ปัญหา หรือว่าความกังวล มันมาพร้อมๆกับทางออก แล้วก็ วิธีที่ทำให้ปัญหาผ่อนคลายแสดงว่าช่วงนี้คุณต้องอย่างที่บอกว่าลูบหน้าปัดจมูกไปก่อนนะครับในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์นะครับ รอดปลอดภัยแน่นอนอย่าเพิ่งสติแตกรายวันแค่นั้นเองนะฮะ อยู่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวมีทางออกก็มาคือพยายามคิดพยายามแก้เดี๋ยวออกมีทางออกแน่นอน ประการต่อมาครับระวังอย่างคือ คนพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีบางทีเขาอาจจะพูดอะไรที่เราไม่สบายใจอย่าไปซีเรียสอย่าไปฟังคำใครมากนะครับ ช่วงนี้มีโอกาสได้ทำบุญใหม่ๆก็อาจจะเป็น คนที่เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้เราช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือมีคนมาบอกบุญนะครับ แสดงว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับบุญกุศลในช่วงนี้นะครับจะทำมากทำน้อยทำเบิกทำบ้างก็ดีมันเหมือนกับ บางอย่างเขากระตุ้นให้เรามีฐานบุญก่อนแล้วถึงจะเดินต่อไป ไปยังถึงเส้นชัยได้นะครับมันก็ต้องใช้บุญปูทางไป โอเคนะครับประการต่อมาครับพื้นดวง เรื่องของความรักเด่น แฟนยังพอ ช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาได้การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับความรักถือว่ามีความคืบหน้าดี มีดวงจะเรียกว่าความเฮงก็ได้นะครับ อยู่ๆเรื่องยากๆมันง่ายขึ้นเฉยเลยนะฮะ อยู่ๆปัญหาที่มันคาราคาซังคาใจหรือว่าคิดวิตกกังวลเครียดอยู่ๆก็มีทางออกแล้วก็มีวิธีแก้เฉยเลยนะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะครับ จังหวะดาวถ้าเรานึกถึงนะครับว่า ระยะจากนี้ไปนะครับถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อน ไม่ใช่แค่ตัวเรานะฮะคนใกล้ตัวหรือคนครอบครัวเราจะสามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะฮะโอเคนะครับคือง่ายๆ ดวงรอดปลอดภัยดีขึ้นเพียงแต่ว่าอุปสรรคปัญหาหลากหลายอย่างมันเข้ามารุมๆพร้อมกันทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยและท้อเป็นพิเศษแต่เรื่องดีๆมันมีตามมาติดๆนะครับเดี๋ยวก็แก้ปัญหาได้ฉะนั้นเราบอกให้ประคองอารมณ์วันต่อวันไปก่อนนะครับเลขมงคลครับมีดังนี้ครับ1459เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข8สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีเขียวสีฟ้า สีเหลืองแล้วก็สีส้มส่วนสีที่เลี่ยงๆคือสีดำ วันที่ดีครับมีวันอังคารพุธแล้วก็วันอาทิตย์วันที่ติดขัดคือ วันพฤหัสนะครับ แล้วก็เรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีน ห้องครัวครับให้โล่งให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตา และอย่างน้อยก็อย่าให้แบบหมักหมมพวกเศษอะไรต่างๆนานานะครับมันกระตุ้นโชคลาภได้ครับ โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อครับสวัสดีครับ